สวัสดีครับ Short on Site วันนี้จะพาทุกคนไปติดตามความคืบหน้าของสำนักงานกสทชแห่งใหม่นะครับ สำหรับโครงการก่อสร้างสำนักงานกสทชแห่งใหม่นี้ก็เป็นการพัฒนากลุ่มอาคารขนาดใหญ่ บนที่ดินขนาดประมาณ 27 ไร่ ริมถนนรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรี ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าศูนย์ราชการนนทบุรีครับ การพัฒนาโครงการนี้ก็ดำเนินการตามมติของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือว่ากสทช.นะครับ ภายในโครงการก็จะประกอบไปด้วย 3 อาคาร ตั้งอยู่บนส่วนฐานหรือว่าโพเดียมที่เชื่อมต่อถึงกัน ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยรวมมากกว่า 100,000 ตารางเมตร มีมูลค่าโครงการประมาณ 2,640 ล้านบาทครับ ปัจจุบันโครงการแห่งนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างโดยบริษัท PowerLineEngineering จำกัด โดยยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดองค์ประกอบของพื้นที่ใช้สอยต่างๆออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยอาคารแห่งนี้ก็จะถูกใช้เป็นสำนักงานแห่งใหม่ของกสทช.แทนที่สำนักงานในปัจจุบันซึ่งตั้งอยู่ในซอย 8 ถนนพหลโยธินที่อยู่ในเขตพญาไทครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ